กรณีของแม่น้ำหนึ่ง นะครับแม่น้ำหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นผู้หญิงคนอายุไม่มาก นะดูจากข่าวเขาบอกมีรายได้เดือนนึงเป็นหลักล้าน หลักหลายล้านมีเงินมีทองมากมายร่ำรวย มีการสร้างพญานาคจุดธูปใบ้หวย นะหลายๆคนก็มีทนายความบางคนไปรับรองด้วยนะว่าใบ้หวยไม่มีความผิด นะครับ นะไปออกรายการทีวีผมฟังแล้วผมก็รู้สึก จริงๆไม่ค่อยสบายใจนะครับว่าการใบ้หวยเนี่ย นะมันเป็นอบายมุข ถ้าทนายความคนนั้นเนี่ยนับถือศาสนาพุทธเนี่ยต้องรู้นะครับว่าอบายมุขเนี่ยมันผิดศีลธรรม แล้วเราเป็นทนายความเนี่ยเราไม่ใช่ว่านะ นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดไปนะครับถึงแม้เราจะเป็นคนดัง นะเป็นทนายความของนักใบ้หวยชื่อดังรายได้เยอะแยะมีเงินมีทองมากมายนะสถานีโทรทัศน์ก็ช่วยกันโปรโมทคนใบ้หวย นะครับเข้าใจว่ามันได้เรตติ้งอะนะ มันได้เรตติ้งก็โปรโมทกันไปคนใบ้หวยทั้งที่มันเป็นการมอมเมาประชาชน นะก็มีทนายความไปออกทีวีก็บอกว่าการใบ้หวยเนี่ยไม่ผิดกฎหมายนะ นะคนที่ดูรายการที่ทนายความคนเนี้ย นะครับนะทนายความผู้หญิงคนเนี้ยก็ไปออกกับแม่น้ำหนึ่งเนี่ยแล้วก็บอกแล้วออกในรายการดัง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยทางช่อง3นะก็ไปบอกว่าเนี่ยไอการใบ้หวยไม่ผิดกฎหมายนะ ไอพวกที่โหนกระแสเพราะรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยมันดัง ก็เลยเป็นไงเฮ้ยดีเว้ยกูเปลี่ยนอาชีพ เดี๋ยวกูก็จุดธูปบ้าง นะแล้วก็ใบ้หวย นะครับเพราะว่าทนายความผู้หญิงคนหนึ่ง นะซึ่งเป็นทนายความของแม่น้ำหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยใบ้หวยมัน ไม่ผิดกฎหมายนะทำได้นะทำต่อไปอะไรทำนองเนี้ย นี่ผมเนี่ยผมก็เป็นคนดังมีคนมีชื่อเสียงเป็นคนมีชื่อเสียง นะเดี๋ยวเนี่ยผมไลฟ์สดเนี่ยเงินทองก็ไม่ได้นะให้ความรู้ทางกฎหมายเดี๋ยวผมก็เอาธูปมากระถางธูปมาตั้งแล้วก็จุดธูปแล้วก็นะโมตัสสะภะคะวะโตเริ่มจุดธูปแล้วครับดูสิครับเป็นเลขอะไรครับ17นะครับ นะ ถ้าเกิดถูกขึ้นมาสมมุติมันฟุกถูกขึ้นมา เพราะมันไม่มีอะไรเครื่องยืนยันเลยนะครับว่าจุดธูปแล้วเนี่ยแล้วมันมีเลขมาแล้วมันจะถูกเนี่ย นะก็ถูกมาก็ดังครับคนก็ไปไงซื้อวัตถุมงคลคือไอ้ตัวใบ้หวยเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่เขานำเสนอแต่หลังจากนั้นก็ขายวัตถุมงคล ขายอะไรต่ออะไรต่างๆร่ำรวยได้เงินได้ทองเยอะแยะมากมายการกระทำแบบนี้ เหมาะสมหรือไม่ กระทรวง DES ซึ่งมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย รัฐมนตรี อย่านั่งเป่าสากอยู่ลองไปตรวจสอบที่กรณีแม่น้ำหนึ่งเนี่ย นะ ที่มีทนายความผู้หญิงทนายความของ แม่น้ำหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ผิดกฎหมายการใบ้หวยเนี่ยแต่มันผิดศีลธรรมหรือไม่ครับท่านรัฐมนตรีครับ รัฐมนตรีฟังอยู่ไหมครับช่วยแชร์ไปที่เพจของกระทรวง DES หน่อย นะ ช่วยไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES นะครับเนี่ยรัฐบาลเนี่ย นะคุณก็จับเนี่ยจับพนันออนไลน์เนี่ยใบ้หวยเนี่ยคุณจะปล่อยไว้ไหม คุณมีอำนาจ สามารถไปยื่นคำร้องต่อศาล ขอให้ปิดกั้นการมองเห็น ไอ้เพจพวกใบ้หวยเนี่ยคุณทำได้ทำไมคุณไม่ทำ นะหรือว่าคุณเห็นดีเห็นงามกับการใบ้หวย นะครับเนี่ยแม่น้ำหนึ่งเนี่ย นะครับเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วก็พอจุดธูปเสร็จปุ๊บก็ขายวัตถุมงคลร่ำรวยเยอะแยะมากมายโอ้ยนะครับรายได้เยอะแยะมากมายผมไม่รู้ว่าสรรพากรได้ทำการตรวจสอบไหม นะครับเนี่ยแล้วก็เป็นที่โด่งดังเป็นที่เคารพนับถือมี FC มีอะไรเยอะแยะมากมายแถมมีหนำซ้ำเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา แม่น้ำหนึ่งแล้วก็ทนายความผู้หญิงคนนี้ยังพากันไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ เอาคลิปเธอเอารูปเธอไปแปะลิงก์กับ เว็บการพนันซึ่งเธอเคยโดนดำเนินคดีมาแล้วเธอก็รับสารภาพไปแล้วก็จบไปคนเรื่อง นะครับไปเธอยังกลายเป็นผู้เสียหายไปอีกไปแจ้งความอีกโอ้โห นะตำรวจก็รับแจ้งแถมแถลงข่าวซะใหญ่โตเลย นะครับ ตำรวจบางคน ที่เคยไปจับกุมเธอก็ยังถูกหวยก็ยังบอกว่าได้เลขมาจากแม่น้ำหนึ่งผมว่าสังคมมันมาถึงจุดนี้ได้ไงครับท่านนายกครับ วาระแห่งชาติของนายกรัฐมนตรีบอกว่าอะไรปราบบ่อนการพนัน แต่มีตำรวจคนหนึ่งเป็นชุดจับกุมบอกว่าเนี่ยเฮ้ยถูกเว้ย กูได้เลขมาจากแม่น้ำหนึ่ง นะพูดหยาบๆแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าคุณไปจับเขาทำไมในเมื่อเขาทายหวยแม่นขนาดนั้น เฮ้ย พอจับแล้วคุณก็ส่งสารเขาก็รับสารภาพแล้วคุณก็ไปขอพอจับมาระหว่างเดินทางคุณก็ไปขอเลขเด็ดมาถูกคุณก็บอกเฮ้ยนี่กูได้มาจากแม่น้ำหนึ่งนะ ผมว่ามันเหมาะสมหรือไม่ครับตำรวจที่ทำแบบนั้น นะว่าแล้วก็จุกรู ท่านได้อย่างไร นะบ้านเมืองมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับนายกครับ นะตำรวจไปจับแม่น้ำหนึ่งแล้วต่อมาบอกเฮ้ยกูได้เลขมาแล้วกูถูกแล้วต่อไปจะมีตำรวจกล้าไปจับไหม นะกระทรวง DES ลองไปตรวจสอบซิว่าFacebook แม่น้ำหนึ่งเนี่ยใบหวยเนี่ยควรจะมีต่อไปไหมประชาชนได้ประโยชน์อะไร นะครับผิดกฎหมายหรือไม่ผิดศีลธรรมหรือไม่มอมเมาประชาชนหรือไม่ นะครับ นะครับ การใบ้หวยเพื่อให้อะไร คนที่ถูกลอตคนที่ชอบซื้อลอตเตอรี่ก็ไปซื้อ เขาบอกใบ้หวยสำหรับคนที่ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลสลากกินแบ่งแต่คุณจะไปรู้ได้ไงว่าคนที่เขามาดูเนี่ยอาจจะมีทั้งอยากจะซื้อ นะหวยรัฐบาลหวยใต้ดินมันมีหมดนะ มันย่อมเล็งเห็นผลว่าคนที่มาดูแล้วเนี่ย แล้วก็มาเชื่อการใบ้หวยเนี่ยเขาก็อาจจะทำไม เอาไปแทงหวยใต้ดินก็ได้ย่อมเล็งเห็นผล เพราะฉะนั้นการกระทำเนี่ยมันหมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมายไหมและเธอตอนนี้เธอก็อยู่ระหว่างคุมประพฤตินะห้ามกระทำผิดซ้ำนะห้ามชักชวนคนเล่นการพนันทั้งทางตรงทางอ้อมแบบนี้ มันเป็นการชักชวนคนเล่นการพนันทางอ้อมหรือไม่ครับ นะตำรวจครับ นะ ตำรวจว่าไงล่ะครับ นะตำรวจไม่ดำเนินการครับ ก็อยากจะใครที่มีเวลาว่างๆเนี่ยลองไปยื่นหนังสือร้องเรียนไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีเอสนะครับว่าคุณจะปล่อยให้ Facebook เนี่ย หรือ YouTube เนี่ยนะครับมีแม่น้ำหนึ่งแล้วก็มาใบ้หวยแล้วขายวัตถุมงคลต่อไปหรือไม่ นะ ไม่ว่ามันจะผิดกฎหมายหรือไม่หรือมันหมิ่นเหม่ไหม นะมอมเมาประชาชนไหมรัฐมนตรีทำงานหน่อย ลองไปดูสิ เต็มไปหมดเลยอะรัฐมนตรี นะครับลองไปดูนะครับอย่านั่งเป่าสากอยู่นะครับฝากด้วย นะ อย่านั่งเป่าสากฝากด้วยครับลองไปดูนะ มันได้อะไรนะได้อะไร นะครับนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ แปลก นะใบหวยรวยนะเป็นที่เคารพนับถือมี FC มีอะไรเยอะแยะเนี่ยลองไปดูซิมันควรจะมีอยู่ใน Facebook ไหมเสี่ยโป้ชักชวนคนเล่นการพนันก็ถูกจับไปแล้ว นะครับลองไปดูถ้ากฎหมายมันไปไม่ถึงก็ไปแก้กฎหมายสิครับ นะไปแก้กฎหมายแก้ระเบียบแก้กฎหมายการพนันว่าใบหวยทำไม่ได้จะได้จบไปต่อไปจะได้ไม่ต้องมีการใบหวยกัน อันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าสังคมไม่ดูแล้วไม่ได้ประโยชน์นะครับ นะ นะครับฝากไว้ นะครับ หลายๆคนบอกให้ยกเลิกกองสลากไปเลย นะครับ นะก็ฝากไว้แล้วก็ทนายความผู้หญิงนะครับที่ไปออกทีวีเนี่ย นะ ในฐานะรุ่นพี่ก็บอกให้ระมัดระวังคำพูดหน่อยนะเข้าใจว่าเป็นทนายความของผู้ต้องหาคดีการพนัน ต้องปกป้องลูกความเข้าใจแต่ว่าเวลาพูดออกทีวีเนี่ยระมัดระวังหน่อยนะอย่าไปบอกนะครับ นะยิ่งออกรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยเนี่ยมันรายการดัง อย่าไปรับรองอย่าไปบอกนะใบ้หวยไม่ผิดกฎหมายอย่าพูดนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องจริงหรืออะไรก็อย่าพูดแล้วครับมันจะเป็นการสนับสนุนให้คนใบ้หวยกันมากขึ้น ประชาชนจะไม่ทำมาหากินนี่ผมจะเปลี่ยนใหม่แล้วใบ้หวยแม่งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ขายวัตถุมงคล นะเดี๋ยวก็ทำเอารูปปั้นผมมาเขียนว่าหลวงพ่อเดชา นะ เดี๋ยวผมจุดธูปแม่งเลยผมว่าวันๆเนี่ยผมได้เป็นแสนนะ เดือนได้ 3-4 ล้านดีไม่ดีรวยกว่าแม่น้ำหนึ่งอีก เปลี่ยนอาชีพแม่งเลยวันๆไม่ทำหาแล้ว นั่งมานมมือแล้วก็จุดธูปสาธุ คอยดูนะครับงวดนี้จะออกอะไรนะครับ พอใครถูกก็ซื้อวัตถุมงคลหลวงพ่อเดชานะ เดี๋ยวจะไปจ้างตั้งไว้ที่หน้ารถเลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็พอใกล้ๆงวดต่อมาก็จุดธูปอีกแล้วกูนะ ผมก็ทำได้ แต่มันดีไหมล่ะ ดีไหมครับ นะแล้วก็บอกเลยเดี๋ยวก็จะจุดธูปแล้ว นะนี่ยังดีเนี่ยอาจารย์ออสเนี่ยแกติดประชุมจะมาเนี่ยมาถามนักวิทยาศาสตร์มันเป็นไปได้ไหม ถามนักสถิตินะมันเป็นไปได้มันไม่ใช่มาจุดธูปจะถูกหวยมันใช่หรือเปล่ามันอธิบายได้ไหม มันอธิบายได้มาจุดธูปแล้วจะถูกหวยอธิบายได้ไหม จุกรู้ เนี่ยบ้านเมืองเราเนี่ยกระทรวงที่ดูแลโซเชียลมีเดียไปดูซิมันควรจะมีต่อไปไหม นะเป็นการเมาประชาชนหรือไม่นะโอ้โหไม่ใช่ไปยกย่องกันตายห่าแล้วบ้านเมืองพูดแล้วเกาหัวเลยกู นะช่วยกันแชร์นะครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็แชร์กันเยอะรายการเราตรงไปตรงมา นะครับ พูดตรงๆแบบนี้มีแต่ทนายเดชาเท่านั้น รับชมจากอิสราเอล ตำรวจทำไมไม่จับเจ้ามือ นะครับเนี่ยเจ้ามือนะ เจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยตำรวจเร่งจับหน่อยประชาชนเขาบอก นะครับเร่งจับหน่อยนะครับ นะฮะนี่ก็ฝากนะครับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ เสียอะไรวะเนี่ยเสียตุ้มใครก็ไม่รู้ เห็นหลายครั้งไม่เคยแชร์ นะครับเนี่ยนะ รายได้จากการขายเครื่องราง เดือนละหลายล้าน เสียภาษีบ้างหรือไม่สรรพากรเข้าไปดูหรือยัง ไปตรวจสอบดูสินะครับนะเหมือนกับที่ตรวจสอบพิมพ์รีพายตอนนี้ก็หายไปแล้วเรียบร้อย เนี่ยพวกนี้ พอดังนะพวกนี้ก็เห็นบอกโตมาจากแม่ค้าออนไลน์เหมือนกัน ใบหวยเหมือนแม่น้ำหนึ่งมีทั่วประเทศเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ย ต้องจัดการ นะประธานชมรมที่ไหนว่างๆเนี่ยช่วยไปจัดการร้องเรียนให้หน่อย นะไปร้องเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์ให้ เนี่ยเต็มไปหมดเนี่ย ช่วงนี้ประธานทนายความของผู้ต้องหาคดีบ้านกกอกหายไปไหนครับไม่รู้ครับ ไม่ทราบเลยก็ประกาศหาคนหาย ปกติก็จะไลฟ์สดทาง YouTube ไม่รู้หายไปไหนถามมาก็ต่อไป นะครับ สวัสดีพี่เดตำรวจเกียร์ว่างเรื่องหวยถ่วนหรือเปล่าครับอาจารย์ก็ไม่รู้ นะใบหวยนี่ก็ต้องเอาหนักๆกฎหมายฟอกเงินพอจะทำอะไรได้ไหม กระทรวงดีเอสปิดเฟซได้ไหมมันจะได้จบไป ลอตเตอรี่ก็ขายเกินราคาก็ไม่จับ ทำไมไม่จับ ประชาชนก็ถามมาพี่น้องตำรวจ กองสลากก็ตรวจทีไรก็ไม่พบ นะ นะครับ นะครับวันๆก็มีแต่เรื่องไสยศาสตร์ไหว้พญานาคอะไรต่ออะไรต่างๆนะแล้วก็ไปงมงายอะไรกันแล้วก็ขายวัตถุมงคล นะนักกฎหมายทนายความก็อย่าไปเที่ยวรับรองนะครับอย่าลืมนะครับ เราเป็นวิชาชีพทนายความต้องสนับสนุนการกระทำที่มันชอบด้วยกฎหมายและศีลธรรมนะครับ นะถ้ามันเทาๆมันดูมันเป็นการมอมเมาประชาชนอย่าไปออกทีวีแล้วครับ นะ อย่าไปอยากดัง นะครับแล้วไปออกทีวีบอกโอ้ยใบหวยไม่ผิดกฎหมายครั้งนี้ก็แม่งบานเลยละ เต็มไปเลยละครับนะอย่าไปสนับสนุนครับ นะเข้าใจว่าเป็นทนายความผู้ต้องหาแต่ทนายความก็ต้องมีจรรยาบรรณบ้าง นะครับไม่ใช่ว่าเป็นทนายความผู้ต้องหาแล้วก็ทำอะไรปกป้องผู้ต้องหาซึ่งทุกอย่าง นะครับนะทนายความบางคนเนี่ยนะบางคนคนหนึ่งใน 70,000 กว่าคนมีบางคนก็ช่วยเหลือ ผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนถึงขนาด ตัวเองเอาตัวไม่รอดถูกพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาถูกศาลออกหมายจับ ปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอมนำสืบเท็จก็หมดอนาคตไปเนี่ยเข้าใจแล้วครับว่าเป็นทนายความผู้ต้องหาทุกคน แต่อย่าถึงขนาดทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องหา นะครับ นะคดีการพนันคดียาเสพติดคดีฆ่าเด็กตายอะไรต่างๆครับถ้ามันผิดก็ต้องมันก็ต้องตามพยานหลักฐานไม่ใช่ว่าพยานหลักฐานไม่มีก็ปลอมแม่งซะ นะ พยานเบิกความดีก็เปลี่ยนแม่งเบิกความเท็จนะนำสืบก็นำสืบจริงๆไม่เอาเอาแม่งเท็จซะจุกรูสุดท้ายก็ชิบหายก็หมดอาชีพไปและภาพลักษณ์วิชาชีพก็เสียหายนะถึงแม้ตอนนี้โดนหมายจับเป็นผู้ต้องหายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตามรัฐธรรมนูญแต่แม่งภาพลักษณ์วิชาชีพก็เสียหายนะก็ฝากไปนะครับ นะพวกทนายหิวแสงทั้งหลายออกทีวีอะไรต่างๆเราเป็นผู้ต้องหาเข้าใจแล้วว่าเขาจ้างมา ก็จรรยาบรรณมันต้องเหนือกว่าเงินไม่ใช่ไปบอกว่าใบ้หวยไม่ผิดกฎหมายบ้าไปใหญ่แล้วก็ฝาก ท่านประธานชมรมทั้งหลายนะครับ ช่วยไปร้องเรียนหน่อยนะครับ ไปสอบ3กระทรวง DS ที่ว่า นะครับว่าพวกใบ้หวยเนี่ยเต็ม Facebook แล้วเนี่ย มันทำได้ไหมควรจะมีต่อไปในโซเชียลมีเดียไหมคุณก็ใช้อำนาจรัฐมนตรีในฐานะพนักงานเจ้าที่ ก็ไปยื่นคำแล้วคุณก็ อนุญาต นะ ให้พนักงานเจ้าที่ไปยื่นคำร้องต่อศาลแพ่งศาลอาญาอะไรก็ว่าไป แล้วก็ทำการปิดกั้นก็เหมือนกับของธนาธรพูดเรื่องวัคซีนก็โดนไปยื่นคำร้องขอปิดกั้นก็ปิดกั้นไปซะเว็บผู้เพจพวกนี้ใบ้หวยไม่มีประโยชน์ ต้องเอาเพจอย่างของทนายคลายทุกข์เนี่ยแบบนี้เพจอย่างเงี้ย นะควรเอาไว้ ไม่ควรเอามันไม่ควรปล่อยนะ ต้องดำเนินคดี ต้องไปตรวจสอบดูว่ามันควรจะมีไหมพวกใบ้หวยเนี่ย ใบ้เสร็จแล้วก็ขายวัตถุมงคลแล้วก็บอกเปล่าเราไม่ได้ชักชวนคนเล่นพนัน นะ เราแค่ ใบ้หวยเพื่อให้คนไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งไม่ผิดกฎหมายนะตีความแบบนี้หลายๆคนบอกเฮ้ยทนายความแบบนี้เป็นทนายความศรีธนญชัยไหมถ้าบ้านเมืองมีแต่ทนายความประเภทศรีธนญชัยบ้านเมืองชิบหายนะคนมองอาชีพผมแม่งทำได้ทุกอย่าง สีเทาเป็นสีขาวสีดำเป็นสีขาวชิบหายได้อยู่กันไงว่าใครจะเชื่อว่าอาชีพทนาย นะกลายเป็นว่าอะไร นะกลายเป็น นะ ทำงานเพื่อเงินไปหมดใช่หรือไม่สังคมเขา นะครับ ปกป้องลูกความก็จนถึงขนาดนั้น นะฆ่าคนตายก็บอกว่าอะไรไม่มีประจักษ์พยาน นะเขาถูกใส่ร้ายอ้าวตำรวจออกหมายจับก็บอกว่าอะไรนะใช้เอกสารเท็จนะละเมิดอำนาจศาลตายห่าตำรวจก็ตายห่าเนี่ยพี่น้องตำรวจผมเนี่ย ชิบหายไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับเสือกบอกว่าอะไร นะบรรยายคำร้องเป็นเท็จกลั่นแกล้งผู้ต้องหาโอ้โหให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนอย่างนั้นแล้วก็บอกตำรวจที่ไปขอหมายจับแบบนี้เป็นการละเมิดอำนาจศาลตายห่าแล้วต่อไปใครจะมาเป็นตำรวจนะ จับไอ้พวกมีเส้นจับไอ้พวกมีตังจับไอ้พวกมี FC นะแม่งมี FC เยอะนะ มีเงินเยอะมีตำแหน่งใหญ่ไอ้เหี้ยจับมันเสร็จปุ๊บแม่ง นะครับแม่งเล่นงานตำรวจกลับตำรวจก็มาตายห่านี่ไม่กล้าไปยุ่งกับมัน นะครับ นี่คือ วันอาทิตย์ก็คุยกับแม่งสบายๆอย่าไปซีเรียสอะไรมากนัก นะพี่น้องเนี่ยลองไปถามที่เพจกระทรวงดีเอสซิว่าเนี่ยไอ้ใบหวยเนี่ยเต็มโซเชียลแล้วแล้วก็มีทนายความผู้หญิงไปออกรายการโหนกระแสก็บอกว่าใบหวยไม่ผิดกฎหมาย นะ นะครับตายห่านี่เป็นทนายความอย่าหิวแสงมากนะ เดี๋ยวระวังนะครับ นะจะดับเหมือนกับ ทนายความบางคนนะไอ้พวกหิวแสงทั้งหลาย นะ รับคดีไม่ดูแลไม่อะไร นะบางทีสวนกระแสสังคมเนี่ยโอ้โหตอนนี้ก็เป็นไงทัวร์ลงกันมาแม่งทัวร์กันมานะที่จอดไม่พอเลยจุกรู นะเพราะฉะนั้นเป็นทนายความดังๆนะฮะ นะ อย่าไปหิวแสง นะครับแล้วก็อย่าไปหิวเงินมากนักนี่ผมพูดในภาพรวมไม่ได้พูดถึงใครนะ อย่าไปหิวแสงหิวเงินมากนัก นะบางคนหิวแสงมากอยากดังไปเป็นทนายคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆโอ้โห ออกสื่อทุกวันสุดท้ายทัวร์ลงชิบหายตอนนี้ แม่งต้องมุดดินอยู่ นะ FC ก็ช่วยไม่ได้ ความดังในอดีตก็ช่วยไม่ได้ผลงานในอดีตก็ช่วยไม่ได้เพราะอะไรเพราะทำตัวเอง นะผมเนี่ยต่อต้านเลยนะไอ้เรื่องใบหวยใบหอกหักอะไรเนี่ย นะครับร่างทรงทรงเจ้า นะเจ้าปู่เจ้าเขานะ คือเข้าใจว่าสื่อมวลชนก็ต้องนำเสนอเพราะมันมีคนดู มันก็มีเรตติ้งก็มีโฆษณาก็รายการผมเนี่ย ใครที่มีเงินเยอะๆเนี่ยก็เอามาเป็นสปอนเซอร์บ้าง นะครับได้เลยครับยินดีนะครับไม่จำเป็นต้องกำหนดราคามาเป็นสปอนเซอร์จะให้ ประชาสัมพันธ์อะไรก็ได้แต่ว่าเป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่ใบหวยนะจุดธูปอะไรผมไม่เอา นะครับรายการแบบผมเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีใครโง่มาเสียเงินแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกใบหวยเนี่ยโอ้โหสปอนเซอร์บาน ผู้สนับสนุนรายการ นะ นะครับก็สบายๆ